สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้แชวี่จังมีเรื่องเด็ดมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยเนาะ เรื่องมีอยู่ว่า อ่ะ คิดซะว่ามัน มันเป็นเรื่องจริงที่แชวี่เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะฮาหรือเปล่านะ ลองฟังดูได้นะคะทุกคน คือเรื่องมีอยู่ว่า ลูกพี่ลูกน้องแชวี่เนี่ยนะ ก็คือไป ไปบินจากดาวอังคารแล้วก็ไปอยู่ที่ไต้หวันใช่ไหม และทีนี้นางก็เป็นคนเสน่ห์แรงมาก สองพี่น้อง ชื่อ คุณพินกับคุณพาวเนาะ โดยผู้ก่อเหตุ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผู้ ผู้เป็นต้นเรื่องเนี่ย ก็คือคุณพิน คุณพินเขาก็มีแฟนเนาะ ก็มีหนุ่มหล่อหน้าตาดีมาคบมากมาย จนกระทั่งแชวี่เพิ่งรู้ข่าวทุกคนล่าสุดว่า คุณพินไปคบกับ มาเฟีย ใช่ อ่า ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ คือแชวี่ก็ไม่เชื่อหูตัวเองเหมือนกัน เหมือนที่ทุกคนคิดละค่ะ คือแชวี่ไม่คิดว่าลูกพี่ลูกน้องแชวี่จะแบบ คบกับ มาเฟียไต้หวันดังระดับประเทศ แล้วคือเป็นระดับหัวหน้าแก๊งด้วย แชวี่คือในจุดตอนแรกอะ แชวี่ยังนึกในใจนะว่า คุณพิน คุณพินคิดอะไรอยู่คะ ถึงได้แบบว่าไปคบมาเฟีย คุณพินไม่รู้ใช่ไหมว่าเวลาพวกนี้เวลาโมโหมันน่ากลัวขนาดไหน คือเข้าใจไหมด้วยความที่เราเคยดูหนังแบบ พวกมาเฟียยากุซ่ามาเยอะทุกคนแล้วแม่งน่ากลัวสุดๆอะ แล้วคือยิ่ง ยิ่งใครที่เคยแบบอยู่ในโลกแบบ dark dark หรือโลกที่แบบว่าผิดกฎหมายอะไรมาก่อนก็น่าจะพอรู้ชื่อเสียงของพวกนี้ดีอะเนาะ แชวี่ก็นึกในใจว่า เออไม่เป็นไรหรอกมันคงโอเค แต่อีกใจนึงอะถ้ามันโมโหแล้วว่าลงที่เราล่ะ แชวี่ไม่ตุยเย่หรอ <laughs> แชวี่ก็เลยแบบว่าเตือนคุณพินเนาะ เฮ้ยพินแบบเออก็รักกันให้นานๆนะ แต่บังเอิญตอนนั้นนะทุกคนคุณพินน่ะมาปรึกษาญาติทางฝั่ง แม่พี่แชวี่แล้วก็แชวี่เนาะว่าเออเนี่ยไม่อยากไปต่อกับคนนี้แล้ว ก็เราก็ถามคุณพินเนาะว่า อ้าวทำไมอ่ะพินคนนี้ก็น่ารักดีไม่ใช่หรอคนนี้เป็นหนุ่มไต้หวันค่ะหน้าตาดีรูปหล่อพ่อรวยธุรกิจผิดกฎหมายครบเซตทุกอย่างเลยแชวี่จังก็ตอนรู้ก็สตันเหมือนกันว่าแบบโอ้ยคุณพินเอ้ยคนปกติดีๆไม่คบคบแต่ละอย่างตัวท็อปทั้งนั้นเลยแชวี่นี่คือแบบปวดเฮดอะอูปวดเฮดเลย เอาจริงๆถ้าทุกคนอยู่ในจุดที่แชวี่อยู่อะจะโคตรลึกซึ้งเลยในจุดจุดนี้ว่า แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่พอใจแล้วมาเล่นงานญาติพี่น้องเราอะเราไม่ตุยเย่เหรอ <laughs> คือแชวี่อาจจะคิดในแง่ลบเกินไปหน่อยนะ แต่ว่าคือเพื่อความปลอดภัยของแชวี่จังเองด้วยอะเนาะ อืม คุณพินก็บอกว่าจริงๆก็อยากเลิกแหละ เพราะว่ารู้สึกแบบเหมือนไม่ค่อยโอเค แล้วคือยอมรับว่าคุณพินที่เป็นลูกพี่ลูกน้องพี่แชวี่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่ใช้จ่ายค่อนข้างเก่ง เออ ค่อนข้างเก่งเลย แบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรมีหมด จะไม่ค่อยเหมือนแชวี่จังนะ แชวี่จังจะเป็นแบบสมถะง่ายๆ ข้าวเหนียวจิ้มส้มตำ หรือไม่ก็กินแบบธรรมดาอะไรทั่วไปอะค่ะ จะไม่ได้นิยมของแบรนด์เนมอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ ความบันเทิงรอบที่สองคือเมื่อวาน คุณพินเนี่ยที่เขามีแฟนเป็น อ่า มาเฟียไต้หวัน พามาบ้านพี่แชวี่ แล้วคือไม่บอกแชวี่ล่วงหน้าเลย อยู่ๆแบบพุ่งพรวดมา ทุกคนเข้าใจอารมณ์พุ่งพรวดไหม เหมือนมันแบบ เหมือนตอนแรกก็คุณพาว คุณพาวก็คือเป็นน้องสาวของคุณพิน อ่ะ ทุกคนฟังให้ดีนะ คือมีกันสองพี่น้อง คุณพาวเนี่ยยังดีอย่างหนึ่งก็คือแฟนเขาเป็นคนปกติทั่วไป หากินแบบว่าทำอาชีพสุจริตน่ารัก โอเคเนาะ แต่ของของของคนที่ชื่อคุณพาวอ่ะก็คือแฟนเขาโอเค แต่คุณพินอ่ะ dark เลยอ่ะ แฟนเขาแม่งอย่าง dark เลยอ่ะ <laughs> คือคืออย่างอยากรู้ว่า dark ขนาดไหน คือมีลูกน้องมันหมื่นคนอ่ะ แล้วแชวี่เห็นในคลิปวิดีโอใน YouTube มันมีด้วย แชวี่ก็เลยไม่แน่ใจ แชวี่ก็ส่งคลิปนั้นไปให้คุณพินที่เป็นลูกพี่ลูกน้องแชวี่เนาะ ว่าพินพิน อันนี้ใช่เอ่องานศพพ่อแฟนของพินหรือเปล่า แบบว่างานศพพ่อแฟนคนนี้หรือเปล่า ที่บอกว่าเพิ่งเสียด้วยโรคมะเร็งอะไรสักอย่าง แล้วทุกคนเชื่อไหม คำตอบที่แชวี่ไม่อยากได้ยินก็ได้ยินจนได้ ก็คือคุณพินบอกว่า อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แชวี่คนนี้เอง พอดีงานศพพ่อเขาก็จัดยิ่งใหญ่นิดนึง ใช่ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะมึง ระดับประเทศเลยค่ะ <laughs> แชวี่เห็นแล้วคือแบบสตันเลยอะแบบ เอาไงดีวะ กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็คงไม่ถึง แชวี่ก็เลยแบบว่า เอ้ย อย่าพามาบ้านนะ อะไรเงี้ย แล้วคืออยากจะบอกว่าแม่พี่แชวี่เป็นประเภทพวกปากไว แล้วย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอีกก็คือแม่พี่แชวี่พาไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง แล้วปรากฏคุณพินเนี่ยเขาสกายเนาะ เออ สกายหน้าแฟนแล้วเขาเอาโผล่ให้ ให้ ให้เห็นหน้าแบบว่าหน้าพี่แชวี่นิดนึง แล้วก็เห็นหน้าคุณแม่พี่แชวี่เต็มๆ อ่า เห็นหน้าพี่แชวี่ไม่เท่าไหร่นะ เห็นหน้า หน้าของคุณแม่พี่แชวี่เต็มๆไม่เท่าไหร่ คุณแม่พี่แชวี่ไปชวนเขา ให้มาบ้าน คนปกติที่ไหนสติดีๆที่ไหนชวนมาเฟียที่โหดระดับท็อปไต้หวันมาที่บ้าน แล้วเมื่อวานนางมา แชวี่ทำยังไงรู้ไหม แชวี่เห็นปั๊บขนลุกนี่คือแบบวืดขึ้นมาเลยแบบ ด้วยความที่เรากลัวพวกนี้มาก เราแม่งวิ่งแบบสี่คูณร้อยเว้ย ดึดๆๆๆขึ้นชั้นบนปิดประตูปังปึก ล็อกกรึก เสร็จปุ๊บ แชวี่นึกขึ้นได้ อ้าว ตายแล้วคุณพ่อพี่แชวี่อยู่ด้านล่างนี่ว่ะ แชวี่ก็รีบ แบบไม่ได้โทร โทรไลน์กลัวมีพิรุธเดี๋ยวกลัวมันจับไตได้ แชวี่ก็เลยแบบพิมพ์ พิมพ์ไลน์อ่ะ เออ พิมพ์ไลน์ไป ตื้อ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 แบบคุณพ่อคะ รีบขึ้นมาด้านบนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อบอกมีอะไรแชวี่ ก็บอกว่า เอ่อ คุณพ่อคะ คือแชวี่จะบอกว่าแฟนของคุณพินเนี่ย หรือว่า พินที่เป็นลูกของของน้าญาติฝั่งแม่อะ ผู้ชายอะ เป็นมาเฟีย อ่า คุณพ่อจะขึ้นมาไหมคะ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้โชคดี คือแชวี่ไม่รอคำตอบจากฝั่งคุณพ่อเลยเว้ย <laughs> พี่แชวี่แบบจะว่าเป็นเด็กไม่น่ารักก็ไม่น่ารักนะจุดนั้น แต่เข้าใจไหม คือเราก็ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อน เพราะว่า เท่าที่แชวี่รู้อะ สมมุติว่าในในมุมแชวี่ที่แชวี่ศึกษาเองส่วนตัวผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะ คือรู้มาว่าพวกเนี้ยเวลามันเล่นงานอะ สมมุติคนไหนที่มันจำหน้าได้หรือรู้ว่าเป็นคนรู้จักของฝ่ายศัตรูมันเจอปั๊บมันก็สั่วเลย แชวี่ก็เลยคิดว่าเพื่อความปลอดภัย อย่างน้อยมันเห็นแค่แบบหางๆตามันไม่ได้เห็นหน้าเต็มๆ เพราะฉะนั้นแชวี่ก็คือปลอดภัย นี่ แต่สมมุติถ้ามันจะไปเล่นงานคุณพ่อพี่แชวี่ แชวี่ก็ถือว่าแชวี่เตือนแล้วนะ แต่ถ้าคุณพ่อไม่ฟังก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอะ <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะทุกคน แต่มันเป็นจังหวะโบ๊ะบ๊ะที่แบบว่าแม่งเอ๋ย แทนที่จะนัดกันล่วงหน้าหรือแบบบอกว่าเออเดี๋ยววันนี้มากี่คน ไอ้นี่อยู่ๆมาแบบเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เลยทีเดียว แล้วคือแบบ เข้าใจสภาพคนที่อยู่บ้านไหม แต่งตัวหน้าไม่ค่อยแต่ง เขียนแค่คิ้วปากไม่ทา คือแบบ <laughs> ดูเผินๆ คือนึกเขาคงนึกว่าแชวี่ป่วย แต่จริงๆแชวี่ไม่ได้ป่วย คือฉันอยู่บ้านดีๆแล้ววันนั้นเว้ย ที่แจ็คพอตกว่านั้นคือแชวี่อะกำลังจะซักผ้า แล้วคือแบบวันนั้นอยู่ๆเหมือนเป็นวันรวมญาติขึ้นมากระทันหันโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันอะ แชวี่ก็เลยรู้สึกแบบแม่งเอ๋ย มึงจะมาทำไมในวันนี้ แล้วเชื่อไหมหลังจากญาติกลับไปแชวี่จะซักผ้าปุ๊บ ฝนตกจ้ะ ฝนตกแบบสู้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 จนแชวี่แบบ มองบน มองบนแบบ <gasps> อ๋อยไม่ต้องซักผ้ากันแล้วทีนี้ พ่อพักเลิก <laughs> แชวี่ก็เลย ต้องเอาผ้าที่แชวี่จะซักอะ แชวี่ก็แบบเอาไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อเนาะ เด็ดตุน <laughs> เด็ดตุนนะคะ ลบลิขสิทธิ์นิดนึง เออ ยี่ห้อเด็ดตุน <laughs> ย่อมาจากเด็ดตอเนี่ยแหละค่ะ ก็ถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบความปั่นป่วนบรรลัยวายป่วงประมาณนี้ก็ ถามว่ามีความรู้อะไรไหมความรู้อย่างหนึ่งคือถ้าไม่อยากให้พวกแบบว่าพวกมาเฟียหรือยากุซ่าจำหน้าได้ก็คือพยายามพบปะให้น้อยที่สุดเออเนาะเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นศัตรูกับใครบ้างเราก็แบบ safe zone ไว้ก่อนนิดนึงอืม จริงๆแชวี่ในใจลึกๆอยากตบหัวญาติพี่แชวี่เหมือนกันคนปกติดีๆทำไมมึงไม่คบทำไมมึงคบแต่ละอย่างนี่แม่งเอ้ยหาแต่เรื่องมาให้แชวี่จริงๆเฮ้ย แล้วคือแม่พี่แชวี่ก็คือแทนที่จะแบบว่าเออเอ๊ะสงสัยบ้างหรืออะไรไม่มี โชว์โชว์หลาโชว์ไปทั่วหมายถึงแบบโชว์ความโป๊ะความบ้ง ความพังต่างๆของตัวเองและให้คนอื่นชื่นชมแชวี่ก็เลยแบบ โอ้ย แชวี่ปวดเฮด ก็คือคติสอนใจควรมีแม่เมื่อพร้อมนะคะถ้าแม่เรียกโจรเข้าบ้านคืออย่าเด้ออย่าเด้อแม่ <laughs> อย่าเด้อ ตอนนี้ อี พี ต่อไปก็คือแชวี่ต้องมานั่งลุ้นกันนะคะว่า แบบขอให้ให้ให้ลูกพี่ลูกน้องแชวี่อ่ะไม่เปลี่ยนผู้ชายบ่อยละกันเพราะว่า <coughs> ลูกน้องชื่อคุณลูกพี่ลูกน้องพี่แชวี่อ่ะโดยเฉพาะคุณพินอ่ะเปลี่ยนผู้ชายบ่อยมากแกเปลี่ยนจนแบบเราเหนื่อยอ่ะเออ เดี๋ยวเรื่องการสังเกตผู้หญิงแบบว่าเออเจ้าชู้ดูยังไงเดี๋ยวแชวี่จะมาเอ่ออัปเดตในคลิปต่อไปนะคะ อันนี้คิดซะว่าเป็นการเหมือนฟังแชวี่จังบ่นแล้วก็แบบ เออมันมันอาจจะไม่ค่อยตลกสำหรับบางคนแต่สำหรับแชวี่รู้สึกมันตลกร้ายกับชีวิตเหมือนกัน ฉันอุตส่าห์จะซักผ้าดีๆอยู่ๆส่งมาเฟียมาให้ถึงบ้านเลย <laughs> เปิดประตูให้มันด้วย <laughs> น้ำตาจะไหลแชวี่เอ้ย โอเคไปก่อนนะคะทุกคนคิดถึงทุกคนนะขอโทษที่แบบว่าไม่ค่อยได้มาอัพคลิปบ่อยๆนะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเย้ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนคลิปต่อไปเดี๋ยวรอดูด้วยนะ